Hi everyone นี่ยืดมากเลยนะฮะ มีความ record ว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนกันนะฮะเธอเอ้ยว้าว baby put in my นางแม่แบบ
I don't record. Make a new one, please. I'm sorry.
This okay this okay
Take two. No.
you can cut โอ้ยนางเอากระดาษทิชชู่ใส่แล้วโยนคืน <laughs> โอเค วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องโทรศัพท์มือถือก็คือพวก phone smartphone นะคะวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงสมัยก่อน พี่อะใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรบ้าง พวกเธออยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขอเหยียบตรงนี้พี่จะขึ้นเป็น pop-up แล้วกันนะ เพราะพี่เคยใช้โทรศัพท์รุ่นไหนมาบ้าง โอเค โอเค ไปกัน รู้สึกว่าพี่ใช้โทรศัพท์ครั้งแรก น่าจะประมาณพี่ขึ้นมัธยมต้นๆอ่าก็คือพ่อเขาก็ให้มาก็โทรศัพท์ของเขาแหละ ประมาณว่าเขาเปลี่ยนโทรศัพท์เขาก็เลยโทรศัพท์เครื่องเก่ามาให้พี่ชายก็คือโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ก็คือรุ่นในตำนานตำนานมากเลยตำจนเมื่อยเออ ก็คือสามสามหนึ่งศูนย์โอเคสามสามหนึ่งศูนย์ก็จะเป็นรุ่นที่แบบปาหัวหมาไม่แตกปาหัวหมาแตกสิเออก็เป็นรุ่นที่แบบโคตรฮิตโคตรแพงสมัยนั้นไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ว่าก็แพงนะเทียบเทียบกับทุกวันนี้ก็ประมาณน่าจะหมื่นสองหมื่นไหมตอนยุคนั้นอะไรประมาณนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะพี่ก็ไม่ได้เป็นคนซื้อเองอันนั้นคือพ่อก็ให้แต่ก็หายไปในการที่ก็ชาร์จแบตไว้ที่บ้านที่บ้านแล้วก็เหมือนมีคนเข้าออกแถวบ้านอะก็คือสมัยนั้นอะอยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่ห้องแถวอะไรเงี้ยพ่อเขาให้มาก็งงเหมือนกันขนาดห้องแถวก็เป็นห้องแถวของข้าราชการข้าราชการเลยนะยังหายพี่ยังงงมาก <laughs> เออไม่คิดว่าคนที่เป็นข้าราชการก็ยังจะขโมยโทรศัพท์กันเหรอหรือยังไง <laughs> อะไรเงี้ยเออก็เลยโดนไปก็รู้สึกว่าใช้ไม่นานนะใช้ไม่ได้นานพี่ก็เอออยู่ดีก็หายคือเป็นโทรศัพท์เครื่องแรกของพี่เลยอะหายโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ต่อไปทีนี้พ่อพี่เขาก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีโนเกียรุ่นหนึ่งต่อไปพี่ก็ใช้โนเกียอ่าห้าสองหนึ่งศูนย์จริงๆพี่เรียกโนเกียปอกมีเขาเรียกว่าโนเกียมันปอกมันถอดปอกได้เออมันเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งที่แบบบีบบีบออกมาแล้วปอกมันก็จะออกทั้งก้นทั้งท้ายไงสมัยก่อนเวลาเราจะพิมพ์เนี่ยเราต้องกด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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสระก็อยู่ศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเออสมัยนั้นจะเป็นปุ่มกดกดกดนะรุ่นนี้ถอดปลอกได้แล้วเวลาเขาเรียกว่าอะไรเวลาไม่มีไฟเราสามารถกดไฟให้ขึ้นแล้วก็ถอดปลอกออกมามันก็จะสว่างมากเลยเพราะว่าตัวเครื่องข้างในอ่ะมันจะมีไฟสีส้มๆรุ่นนั้นเป็นรุ่นที่แบบ <laughs> ก็เรียกว่าอะไรรุ่นที่แบบแปลกเออรุ่นนั้นเป็นรุ่นที่แปลกมันจะออกสีส้มๆหน่อยๆมันอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะโชกุนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาเขามีแบบการวิจารณ์อยู่แต่รุ่นนั้นพี่ใช้ได้แป๊บเดียวเหมือนกันรุ่นนั้นน่าจะประมาณว่า น่าจะเปลี่ยนเครื่องกับพ่อหรือว่ามันหายพี่ก็จำไม่ได้แต่พี่อะเคยหายจำได้ว่าถ้าเคยหายเนี่ยน่าจะหายในชีวิตเนี่ยน่าจะประมาณครั้งถึงสองครั้งแค่นั้นก็คือในชีวิตพี่ไม่ค่อยทำโทรศัพท์หายเท่าไหร่ครั้งแรกน่าจะเป็นครั้งแรกแหละในชีวิตที่แบบโทรศัพท์หายคือเครื่องแรกเลยของตัวเองแต่หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มแบบมีด้วยตัวเองเงี้ยคือเก็บเงินเองซื้อเองอะไรมันก็จะมีความรู้จักคุณค่ามากกว่าแต่นี่คือขนาดพี่ชาร์จไว้ในบ้านยังหายเลย <laughs> พี่ยังงงเหมือนกันก็คือรุ่นปอกก็คือรุ่นห้าสองหนึ่งศูนย์พี่ก็จำรุ่นไม่ค่อยได้เหมือนกันเออห้าสองหนึ่งศูนย์โอเคต่อไปอ่ารู้สึกว่าหลังจากนั้นพี่ก็น่าจะขึ้นมัธยม อ่า มัธยม ประมาณมัธยมสองหรือมัธยมสามนี่แหละเออพี่ก็ใช้รุ่นรุ่นหนึ่ง รู้สึกว่าเป็นรุ่นเป็นแบบพับอะเวลาคนโทรมาเราก็ต้อง flip เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาคนโทรมาก็ flip แบบ flip แล้วก็ฮัลโหลอะไรฮัลโหลอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหแบบเขาฮิตมากเลยนะมันจะมีรุ่นโมโตโรล่ารุ่นอะไรแต่ของพี่นี่น่าจะรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่แบบไม่ได้ฮิตนะเออแต่พี่หารูปยากมากเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นขึ้นไปตรงนี้ให้ดูมันหารูปยากมากแล้วก็พี่ก็เลยเอารุ่นรุ่นหนึ่งที่มันคล้ายๆกันเออคล้ายๆกันมันจะมีเหมือนติ่งสัญญาณเล็กๆคล้ายๆเหมือนกับโมโตโรล่าเออสมัยก่อนอะแต่มันเป็นแบบ flip เป็นแบบแบบพับได้อะไรเงี้ย พับปุ๊บเป็นแบบเป็นแบบพับได้มันมีหลายรุ่นรู้สึกว่าเกือบทุกรุ่นน่ะเวลามันออกมามันก็จะออกมาความคล้ายๆกันแต่รุ่นนี้ที่พี่ใช้รู้สึกว่าแฟนคนแรกอ่ะเอาให้พี่นางแบบเออเห็นว่าเราไม่มีโทรศัพท์ใช้ก็เลยเอามาให้พี่ก็คงจะเป็นรุ่นเก่าๆของนางนั่นแหละแล้วนางก็เอามาให้ใช้สมัยนั้นก็แบบ ถ่ายได้คุยได้อะไรเงี้ยเสียบหูฟังได้ปกติอะไรเงี้ยตอนนั้นรู้สึกว่าใช้ได้สักพักหนึ่ง ทีนี้ <laughs> ใช้ได้สักพักหนึ่งมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็เริ่มแบบพังแล้วเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วพี่ก็เริ่มจะหาเครื่องใหม่อะไรเงี้ยเครื่องนั้นก็คือเป็นเครื่องแฟนคนแรกให้พี่มาใช้เออเครื่องนี้เครื่องที่แบบฟลิปได้แฟนคนแรกให้มาใช้นะทีนี้พอเห็นนางนางเห็นว่าเอออยากได้เครื่องใหม่อยากได้อันใหม่นางก็เลยเอาเครื่องของนางมาให้พี่ใช้คือสลับกันก็สลับประมาณนั้นพี่ก็ได้ใช้ เอ็น เจ็ดสิบ รุ่น เอ็น เจ็ดสิบ เป็นรุ่นที่โคตรเจ๋งก็คือมันมีกล้องหน้าสมัยนั้นยังไม่มีกล้องเลยนะคะที่พูดมายังไม่มีกล้องเลยนะคะสามตัวแรกเออต่อไปก็เป็น เอ็น เจ็ดสิบ คือเป็นรุ่นที่มีกล้องหน้าและกล้องหลังแล้วก็แบบข้างหลังมันจะแบบสไลด์ได้เออสไลด์ได้สไลด์ได้เวลาถ่ายรูปสไลด์ออกมาแล้วก็อย่างเงี้ยเวลาเวลาจะอันนั้นก็สไลด์กลับไปโอ้โหมีความเจ๋งไงแล้วก็สวยด้วยรู้สึกว่าเครื่องนี้ก็น่าจะแพงนะเกือบ สองหมื่น ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันยุคนั้นค่าเงินตอนนั้นนะ ก็ถือว่าแพงนะ เอ็น เจ็ดสิบ เป็นรุ่นที่พี่ชอบมากและถ่ายรูปสวยแต่กล้องหน้านะเวลาเราถ่ายอ่ะมันจะแตก <laughs> มันจะแตกๆหน่อย แต่มันจะออกโทนขาวๆ ภาพมันจะแตกเป็นแบบ แตกเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องหน่อย เอามารูปมาดูตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเอารูปขึ้นให้ดูด้วยนะ ตอนสมัยนั้นพี่ถ่ายด้วย เอ็น เจ็ดสิบ เดี๋ยวพี่ลองไปหารูปก่อนว่าพี่มีรูปที่ถ่ายด้วย เอ็น เจ็ดสิบ ไหมนะ ก็จะเป็นรูปขาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการแต่งนั่นแต่งนี่ใส่แต่งกราฟิกแต่งกรอบได้อะไรอย่างเงี้ย คือสวยเออ เอ็น เจ็ดสิบ เป็นรุ่นที่พี่รู้สึกว่าชอบสุดแล้วในในโนเกียที่พี่เคยใช้อะนะเออ ต่อไปทีนี้รู้สึกว่า เอ็น เจ็ดสิบ มันก็เริ่มแบบเราอยากได้เครื่องใหม่ทุกวันอ่ะมันมีโทรศัพท์หลาย gen มากมาเขาเรียกว่าอะไรอัปเดตราคาถูกไม่แพงอะไรทีนี้พี่ก็เลยเปลี่ยนเออพี่จะบอกว่า อ่า อ่าสามสามหนึ่งศูนย์อ่ะโทรศัพท์โนเกียกับทุกรุ่นน่ะจะเล่นเกมงูได้เกมอวกาศได้รุ่นที่แบบเป็นรุ่น gen แรกๆอ่ะนะก็จะเป็นรุ่นที่แบบเป็นขาวดำใช่ไหมแต่รุ่นหลังๆอ่ะพวกแบบ เป็นภาพสีแล้วก็จะมีเกมงูที่แบบเป็นมิติมากกว่าขึ้นมากเขาเรียกว่าเป็นมิติมากขึ้นอะไรเหมือนทุกวันนี้เล่นเกมงูเป็นไงไม่ใช่เกมงูเขาเรียกเกมหนอนใช่ไหม วอลมันก็คือเกมหนอนมันก็ไม่ต่างกันเลยมันก็ไม่ต่างกันตรงไหนเลยก็คือแค่มันกินแล้วมันก็ตัวตัวใหญ่ขึ้นเกมงูมันกินมันก็หางยาวขึ้น <laughs> อะไรเงี้ยหางยาวขึ้นใช่ไหมล่ะก็เท่ากับมันตัวใหญ่ไหม <laughs> เออแค่นั้นแหละก็ประมาณอย่างนั้นก็สนุกดีนะเกมงูก็สนุกนะเออต่อไปพี่อ่ะ ซื้อรุ่นรุ่นหนึ่ง รู้สึกว่าเป็นรุ่นที่สมัยวัยรุ่นเนี่ย เขาจะถ่ายรูปกันแบบให้ติดกระจกเออติดกระจกแล้วมันก็จะสะท้อนเห็นตัวเองสมัยนั้นรู้สึกว่าทุกวันนี้คนก็ยังถ่ายอย่างนั้นนะ พี่อะใช้อ่า แอล จี รุ่นไหนพี่จำไม่ได้นะรุ่นไหนแต่เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูว่าพี่เคยใช้ แอล จี รุ่นรุ่นหนึ่งอย่าอย่าแปลกใจว่ารูปคนที่ถ่ายนี่คือใครนั่นคือพี่เอง <laughs> ทุกทุกภาพคือพี่เองโอเคแต่พี่ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะรุ่นไหนเดี๋ยวพี่จะขึ้น รุ่นที่คล้ายๆแล้วกันเออจะขึ้น pop up ให้ดูโอเคก็เป็นรุ่นที่แบบ เป็น touch screen แล้วแต่มันก็จะมีความหน่วงมันจะแบบเวลาเราสไลด์ไปมันก็จะตึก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 สัมผัส touch screen อ่ะมันยังไม่ดีพอเออของ แอล จี แต่ก่อนพี่ชายอันนี้คือโทรศัพท์เครื่องเก่าแฟนพี่นะอันนี้พี่แบบมา sample sample ให้ดูเฉยนะฮะเออตัวนี้น่าจะตัวนี้นางพี่ซื้อให้นางแหละพี่ก็ซื้อให้นางอันนี้เนาะ พี่เปลี่ยนให้นางแล้วเรียบร้อย
Superstar.
<laughs> ซูเปอร์สตาร์นางว่าพี่โอเคหลังจากจบ มัธยมต้นไปแล้วมัธยมปลายไปแล้วนะฮะเรียบร้อยก็จะขึ้นมาถึงมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยพี่ก็ใช้รุ่นแรกก็คือ iPhone ห้า iPhone ห้าจาก iPhone ห้า ราคาตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดประมาณ สองหมื่น นี่แหละ หมื่นเก้าถึง สองหมื่น ตอนนั้นพี่ซื้อเท่าไหร่ อืม สิบหก จี บี ส สมัยนั้นเนาะมันก็ออกมาแบบความจำไม่เยอะอะไรเงี้ยเออ iPhone ห้า สิบหก จี บี จำไม่ได้ว่าสีอะไรสีขาวไหมประมาณนั้นไม่แน่ใจเลยว่าสีเงินนี่แหละ พี่ซื้อ iPhone ห้า สิบหก จี บี พอขยับพอเก็บเงินได้นิดๆน่ะก็เริ่มจะซื้อเครื่องใหม่แล้วคือมันอัปเกรดตลอดเวลามันก็อัพทุกปีแหละมันขายทุกปีอะ iPhone อะ <laughs> ก็เลยซื้อ iPhone ห้า เอส ก็คือ iPhone ห้า เอส ก็ซื้อเองเก็บเองก็ซื้อประมาณ สามสิบสอง จี บี นี่แหละพี่จะพยายามซื้อความจำที่มากขึ้นเรื่อยๆเอออันนี้ก็ซื้อมาน่าจะซื้อสีสีดำไหมไม่แน่ใจเออสีดำตัวนี้ก็แบบเป็นของตกทอดที่น้องพี่ก็ใช้ของพี่เหมือนกันเออพี่เวลาพี่ซื้อมาแล้วพี่จะไม่ค่อยขายต่อนะพี่ก็จะเอาไปให้คนที่บ้านเขาใช้คนนั้นคนนี้ใช้อะไรอย่างเงี้ยใช้จนพังแล้วล่ะ <laughs> จนน้องพี่เอาไปขายทิ้งแล้วล่ะเออไม่เคยจะบอกต่อไปพี่ก็ซื้อพี่ก็เก็บ ซื้อเครื่องใหม่ใช่ไหมพี่ก็ซื้อ iPhone เอส อี ก็คือ iPhone Special ก็คือมันออกมารุ่นรุ่นแรกๆอะรุ่น Special ตัวนั้นมันก็จะเป็นแบบเครื่องในเครื่องอะจะเป็นเหมือน iPhone เขาเรียกว่าอะไร iPhone หกไหมแต่ body จะเป็นเหมือน iPhone ห้า อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเออพี่ก็ซื้อมาถามว่าใช้ได้นานนานนะ iPhone เอส อี เนี่ยใช้ได้นานมากๆพี่ใช้แบบทำวิดีโอด้วยทำ YouTube จนทุกวันนี้อ่ะพี่ก็ยังใช้ iPhone ทำ YouTube อยู่เลยเธอเออ <laughs> คิดดูสิเออ นี่แหละก็คือผลพลอยได้ของการใช้ iPhone มาตลอดในการทำ YouTube นะฮะทุกคน <laughs> นี่แหละเออทีนี้ เอส อี นี่พี่รู้สึกว่าพี่ซื้อสีทองนะพี่ซื้อโทรศัพท์เครื่องสีทองซื้อมาหกสิบสี่ถามว่าความจำมันน้อยไหมก็น้อยนะสำหรับคนที่ทำวิดีโอหนักๆแบบพี่เพราะว่าหนึ่ง iPhone เอ็กซ์ อี เอส อี นะมันสามารถถ่ายกล้องหลังเป็น โฟร์ เค ได้ แต่ความจำมันน้อยเพราะ โฟร์ เค อ่ะความจุอ่ะมันเยอะเวลาเรา เขาเรียกว่าเวลาเราถ่ายลงอ่ะมันมันหนักเครื่องมากอะไรเงี้ยพี่ก็เลยโอเค พี่ก็เลยจะตั้งใจว่าฉันเก็บเงินได้ฉันก็จะซื้อเครื่องใหม่แล้วนะอะไรเงี้ยเออพี่ก็เลยซื้อเครื่องใหม่โดยการซื้อ iPhone เอ็กซ์ เอส ณ ปัจจุบันนี้ที่พี่ใช้อยู่นี่แหละคือเครื่องที่แพงที่สุดในชีวิตพี่แล้ว <laughs> แพงที่สุดในชีวิตพี่แล้วนะพี่บอกตรงๆเออ ก็คือ เอ็กซ์ เอส เนี่ยพี่ซื้อเอาความจำแบบเขาเรียกว่าอะไรสุดเหวี่ยงเลยเอาแบบกระโดดไปเลยอ่ะพี่ซื้อห้าร้อยสิบสอง จี บี ก็คือความสุขเขาเรียกว่าความจุของมันแบบแม็กซิมัมมากๆของ iPhone แล้วตอนนี้คือพี่เป็นคนหนึ่งที่ทำวิดีโอบ่อยคืออัดวิดีโอนั่นนี่นี่นี่บางทีเราไม่ได้ตัดหรือว่าทำวิดีโอณตอนนั้นเลยเราอาจจะเก็บไว้แล้วค่อยมาตัดทีหลังอะไรเงี้ยเราก็ควรเอาความจำเยอะๆเราจะซื้อโทรศัพท์เราต้องดูว่าเราซื้อไปทำอะไรอ่าสมมติคนที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ บ่อยๆ หรือเยอะๆ ให้แนะนำว่าเอาความจำที่สูงขึ้นสูงๆเลยเยอะๆเลย เพราะมันจะดีกับตัวเธอ แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปมากหรือเล่นแต่แค่แอปนั่นนี่ ถ้าเอากลางๆนะ ณ ตอนนี้นะ ก็ประมาณสัก ร้อยยี่สิบแปดอะ อ่ะ ให้เต็มที่อะ ร้อยยี่สิบแปดเนี่ย ก็เพียงพอแล้วใช้ได้ประมาณ เกือบ สองสาม ปี แล้วค่อยเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ได้อะไรเงี้ย เออ ก็นี่แหละ ก็คือเหตุผลว่าที่จะบอกว่าความจำโทรศัพท์พี่จาก ห้าร้อย ตอนนี้น่ะ มันปาไปแล้วเกือบ สองร้อย เพราะว่าพี่ยังมีวิดีโอเก่าที่ค้างอยู่ที่ยังไม่ได้ลบอะไรเงี้ย พี่เวลาพี่อัพวิดีโอลงไป พี่ก็จะลบวิดีโอออกด้วย อืม นี่แหละคือเหตุผลที่พี่ซื้อแบบเต็ม max แล้วเป็นเครื่องที่แพงที่สุดที่พี่เคยซื้อมาเลยนะเธอจ๋า แล้วก็เงินตัวเองนะคะ เออ เก็บน้อย เก็บเล็กผสมน้อยเอา กว่าจะได้พี่ก็ต้องมีความอดทนอยู่นะ เออ พี่ก็แบบจริงๆก็อยากได้ตัวไหนนะ มี มีใครฮะ น้องไนท์ใช่ไหม บอกว่าพี่ไฟมันไม่เอา iPhone สิบเอ็ด เลย ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะ iPhone สิบเอ็ด แต่พี่ชอบรุ่น iPhone สิบเอ็ด Pro ตัว Pro อ่ะ มันเป็นตัวกลาง ถ้าซื้อรุ่นใหญ่เลยสำหรับพี่ พี่ไม่ชอบโทรศัพท์เครื่องที่ใหญ่เกินไป ถามว่าใหญ่อะดีไหมดี แต่เวลาเธอถ่ายวิดีโอเอง เธอเองมันจะหนักมาก แล้วมันจะปวดแขน อันนี้ อันนี้คือข้อ ข้อหนึ่งที่ เธอต้องรู้นะ เพราะว่า iPhone อ่ะ ถ้ามันจอใหญ่ มันดีสำหรับคนที่ดูหนัง ฟังเพลง ดูหนัง ดูวิดีโอ ดูอะไร มันเต็มตาดี แต่คนที่ทำบล็อกแบบพี่ดิ ทำวิดีโอแบบพี่นี่ พี่ไม่ต้องการความหนักขนาดนั้น คือบางทีเราอาจจะถือนานๆ พูดนั่นนี่อะไรได้อย่างเงี้ย เออ ต้องดูด้วยว่าการชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถามว่า iPhone สิบเอ็ด น่ะ สวยไหมก็สวย แต่พี่ชอบตัว Pro มากกว่าตัวกลางอ่ะ รุ่นกลางอ่ะสวย ทั้งได้กล้องหน้ากล้องหลังเป็น โฟร์ เค ได้หมดใช่ไหมล่ะ มันก็ดี แต่จริงๆแล้วอ่ะ พี่ก็ใช้กล้องหน้าในการอัดตลอดเวลา แล้วพี่ก็เอาไปเข้า iMovie แล้วก็รันออกมาเป็น โฟร์ เค พี่อัพลง YouTube มันก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ อยู่ดี <laughs> เออ นี่แหละ ถ้าใครอยากสอบถามหรืออะไรก็พิมพ์มาได้ โอเค นี่แหละคือตลอดเวลาที่พี่ใช้โทรศัพท์มาณตอนนี้ โอเค พูดยาว พูดยาว ยาวมากเลย สตอรี่นี้ ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดติด ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ให้ไปถึงหนึ่งแสนด้วยนะ ในปีนี้จะถึงแสนไหมเนี่ยพี่ดิ ไปแล้ว ใครที่เคย ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนบ้าง บอกสตอรี่มาสิ เชื่อสิ ไม่มีใครใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวไปทั้งปีหรอก ต้องเปลี่ยนบ้าง เออ มาเร็ว พิมพ์สตอรี่มาแชร์กันหน่อยว่าใช้โทรศัพท์รุ่นไหนรุ่นไหนมาบ้างในชีวิต ถึงณปัจจุบันตอนนี้นะ โอเค ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากใจไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย